สวัสดีค่ะ โรงเรียนของฉันชื่อว่า โรงเรียนขุขันธ์วิทยา ตั้งอยู่หมู่ที่สิบสี่ตำบลห้วยเหนือ อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษ
จากข้อมูลผลการดำเนินงานตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนพบว่าเด็กในชั้นเรียนมีสภาพปัญหาที่แตกต่างระหว่างบุคคลหลายๆด้านซึ่งส่งผลต่อการจัดการเรียนรู้และคุณภาพของผู้เรียนทั้งสี่ด้านในการแก้ปัญหาการจัดการในชั้นเรียนข้าพเจ้ายึดมั่นในหลักประชาธิปไตยปกครองชั้นเรียนด้วยความยุติธรรมได้ใช้เทคนิควิธีการจัดการเรียนการสอนแบบเชิงรุกโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญตามศักยภาพของผู้เรียนเน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนได้แก่เด็กผู้ปกครองชุมชนผู้บริหารและภาคีเครือข่ายเพื่อส่งเสริมทักษะของเด็กในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และทักษะสมองที่จะทำให้เด็กประสบความสำเร็จอันจะนำไปสู่คุณภาพเด็กสีดีดังโมเดลต่อไปนี้ค่ะ สำหรับการออกแบบการจัดการเรียนรู้ L A S Model ประตูสู่ห้องเรียนคุณภาพเด็กสีดีภายใต้วงจรคุณภาพมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ L. ลุสผ่าเพ เด็กเรียนรู้ผ่านการเล่นเน้นสื่อวัสดุอุปกรณ์ที่มีอยู่ในท้องถิ่น A. Active Learning จัดประสบการณ์การเรียนรู้แบบเชิงรุกให้กับผู้เรียนโดยบูรณาการกับกิจกรรมดังต่อไปนี้ กิจกรรมหลักหกกิจกรรมการเรียนรู้แบบโครงการ Project Approach การเรียนรู้แบบ สเต็ม วิทยาการคำนวณระดับอนุบาลโครงงานวัฏจักรสืบเสาะตามโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย S Skill การเกิดทักษะของผู้เรียนได้แก่ทักษะของเด็กในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และทักษะสมองที่จะทำให้เด็กไปสู่ความสำเร็จสู่คุณภาพเด็กสีดี S Support ปัจจัยที่ส่งเสริมให้เกิดความสำเร็จสู่คุณภาพเด็กสีดี ได้แก่ หลักสูตรสถานศึกษาสอดคล้องกับบริบท ห้องเรียนสวยสะอาดดี มากมีสื่อการเรียนรู้ ผู้รับบริการมีความสุขใจ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า ส่งผลต่อการจัดการเรียนการสอนและการบริหารจัดการในชั้นเรียน ข้าพเจ้าได้วิเคราะห์แก้ปัญหาดังกล่าว โดยออกแบบชุดกิจกรรมแบบผสมผสาน โดยยึดหลักรูปแบบ L A S Model ภายใต้วงจรคุณภาพ ได้มีการประสานงานความร่วมมือระหว่างผู้ปกครอง ในการจัดการเรียนรู้แบบเชิงรุก โดยบูรณาการกับหน่วยจัดประสบการณ์ ในการเรียนรู้แบบ On Hand ด้วยชุดกิจกรรมการเรียนรู้สู่วิถีใหม่ Learning Kit A New Two Way of Life อาทิเช่น กิจกรรมพืชเปลี่ยนสีบูรณาการกับกิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยในหน่วยต้นไม้ที่รัก กิจกรรมสื่อรักพักเล่าบูรณาการกิจกรรมปลูกพลังบวกในหน่วยชุมชนสีขาว กิจกรรมเครื่องกรองน้ำบูรณาการสเต็มในหน่วยหินดินทราย และกิจกรรมวิทยาการคำนวณระดับอนุบาลในหน่วยชุมชนสีขาว และได้ดำเนินกิจกรรมแบบบูรณาการกับกิจกรรมงานบ้านงานครัวและงานสวนทั้งในโรงเรียนและที่บ้านของเด็กส่งผลให้ผู้เรียนนั้นมีทักษะของเด็กในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และทักษะทำงานให้สำเร็จเป็นที่ประจักษ์และเป็นแบบอย่างแก่เพื่อนครู และองค์กรต่างๆในวิชาชีพ และเผยแพร่ผลงานการนำเสนอในระดับจังหวัด และระดับเขตพื้นที่ดังนี้ค่ะ ร่วมจัดนิทรรศการปลูกพลังบวกที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตหนึ่งและมหกรรมโชว์แอนแชร์ณหอประชุมทีปังกรรัศมีโชติมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษจัดนิทรรศการนวัตกรรมการเรียนรู้แบบโครงการ Project Approach ณ โรงเรียนอนุบาลขุนหาญสี่สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสี่ และขยายผลการจัดการเรียนรู้ที่เป็นเลิศแก่โรงเรียนที่สนใจและเข้าร่วมทำข้อตกลงทางวิชาการแก่สถานศึกษาดังนี้ค่ะ คณะครูโรงเรียนบ้านห้วยตามอสังกัดสปปศรีสะเกษเขตสามในการศึกษาดูงานการจัดการเรียนการสอนการเรียนรู้ปลูกพลังบวกทำข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการ เอ็ม โอ ยู โรงเรียนต้นแบบการจัดการเรียนรู้ระดับปฐมวัยกับโรงเรียนบ้านเรียมและโรงเรียนบ้านสะอางประชาสามัคคีสพปศรีสะเกษเขตสามผลจากการดำเนินการการบริหารจัดการในชั้นเรียนและการใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้ Last Model ประตูสู่ห้องเรียนคุณภาพเด็กสีดีภายใต้วงจรคุณภาพที่มีประสิทธิภาพและมีความสำเร็จในเชิงประจักษ์ส่งผลต่างๆดังนี้ค่ะผู้เรียนมีพัฒนาการตามคุณลักษณะอันพึงประสงค์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในระดับดีที่เป็นร้อยละร้อยรับพระราชทานตราบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยคงสภาพครั้งที่สาม ด้านสถานศึกษารับพระราชทานตราบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยครั้งที่สามและได้รับคัดเลือกเป็นห้องเรียนปลูกพลังบวกของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสามและโรงเรียนต้นแบบโครงการปลูกพลังบวกรุ่นที่หนึ่งจังหวัดศรีสะเกษโรงเรียนกลุ่มตัวอย่างการจัดประสบการณ์การเรียนรู้วิทยาการคำนวณระดับอนุบาลของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสามและโรงเรียนนำร่องเขตพื้นที่นวัตกรรมรุ่นที่สองจังหวัดศรีสะเกษด้านตนเองปฏิบัติหน้าที่เป็นวิทยากรท้องถิ่น Local Trainer โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานวิทยากรวิทยาการคำนวณระดับอนุบาลวิทยากรโครงการปลูกพลังบวกของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสามและได้รับคัดเลือกเป็นครูดีเด่นระดับปฐมวัยเนื่องในวันครูของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสามจำนวนสามปีได้แก่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบแปด และปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับรางวัลครูดีไม่มีอบายมุขปีที่ สิบเอ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และทั้งหมดนี้คือการบริหารจัดการชั้นเรียนที่ข้าพเจ้าได้สร้างสรรค์ขึ้น เพื่อพัฒนาผู้เรียนภายใต้แนวคิดที่ว่า การจัดการศึกษาสำหรับเด็กนั้น เหมือนการเพาะปลูกดอกไม้ ต้องดูแลเอาใจใส่ตั้งแต่เป็นเมล็ด หมั่นใส่ปุ๋ยรดน้ำพรวนดินให้ความรักทุกวัน สักวันดอกไม้นั้นก็จะผลิบานอย่างสวยงามและแข็งแรง ขอบคุณค่ะ